นิทานเรื่อง แม่กบกับวัว เชิญรับชมรับฟัง วัวตัวหนึ่งหาอาหารอยู่ในท้องนา และบังเอิญก้าวพลาดไปเหยียบลูกกบในแอ่งน้ำจนตายลงเกือบหมด ลูกกบตัวที่เหลือจึงรีบวิ่งหนีมาบอกกับแม่กบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า แม่จ๋า แม่จ๋า สัตว์ประหลาดตัวใหญ่โตเหมือนภูเขาเดินเหยียบพี่น้องของเราตายหมดเลย เมื่อแม่กบได้ยินดังนั้น จึงค่อยๆ พองตัวออกทีละน้อย และถามลูกว่าตัวมันใหญ่ ขนาดนี้ได้ไหมจ๊ะ ลูกกบตอบว่า ใหญ่กว่านี้อีกจะกบจึงพองตัวขึ้นอีก และถามลูกกบว่า แม่ตัวใหญ่เท่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นหรือยัง ลูกกบจึงตอบว่า ยังจ้ะแม่ ตัวมันใหญ่กว่านี้มาก แม่กบจึงพยายามพองตัวขึ้น พร้อมกับเสียงของลูกที่บอกให้มันพองตัวขึ้นอีกแม่กบพองตัวจนสุดกำลัง และถามลูกว่า แม่ตัวใหญ่กว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วใช่ไหม ลูกกบจึงตอบว่า แม่ยังใหญ่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมันเลย ด้วยความโมโห แม่กบจึงฝืนพองตัวขึ้นอีก จนกระทั่งมันท้องแตกตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่รู้จักประมาณตนเอง ย่อมนำมาซึ่งความพินาศ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอดีๆต่อไปครับ